โอ้โห วันนี้ชุ่มฉ่ำนะครับ ชุ่มฉ่ำเลย โอ้โห ดูน้ำนอกร่องไหล ตกประมาณ 1 ชั่วโมงผ่านไป น้ำไหลเจิกเลย เรียบร้อยดี วันนี้วันที่ 7 มีนาคม 2568 เวลา 4 โมงพอดี วันที่ 7 นะครับ มีใครตกไหม มีต่างจังหวัดตกไหมฮะ ที่จันทบุรีตกทุกที่นะครับผม น้ำไหล โอ้โห น้ำไหลอย่างนี้น่าจะมีกบมีอะไรออกแล้วดูแล้วเนี่ยคืนนี้ เดี๋ยวต้องให้เมียชาร์จแบตไฟเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเผื่อเขียดร้องไปจับเขียด ดูน้ำไหล ไหลแรงด้วยนะเนี่ย ถ้าไม่ได้ขุดร่องไว้เนี่ยโอ้โหชิบหายแล้วไหลลงสระในสระพังแน่เลย เดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อน สภาพเป็นไงแล้ว เละตุ้มเป๊ะเลยโอ้ย ตกมา ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย ที่อื่นก่อนที่จะตกที่อื่นตกหมดนะแต่ที่นี่ตกที่หลังเขาเลย ดูดลองน้ำหน่อย ดูอย่างนี้เลย <laughs> ขี้เกียจขุด ให้น้ำมาไหลชั่วคราวไปก่อน ยังไม่ได้ทำ เอ้า ผิดทางผิดทาง <laughs> เอ้ย เอาเราไปดูทางนู้นต่อ <laughs> รถดำรถไถก็กลับบ้านหมดแล้วเรา มีนาทีดูรองน้ำเพราะว่าสระเรายังไม่เสร็จเรียบร้อยรองน้ำเรายังไม่ได้ทำอะไร ก็เลยเดินดูก่อนว่ามีตรงไหนที่น้ำขังน้ำไหลลงสระไหม เดี๋ยว สระพัง ร้อยเลยพวกนี้ก็วิ่งไม่ได้แล้วเนี่ยแฉะแบะเลย พายุเข้านะ แม่กรมอุตุนี่แม่นจริงเลย ไม่เลย เออตรงนู้นน้ำไหลออกไป เขาท่าไป ไม่ได้ลงบ่อนี่หว่า เออแจ๋ว ว่าไหลลงบ่อไปหมดแล้วโอ้ไหลลงไปนู่น ไปดูกัน แจ๋วแจ๋วแจ๋วตรงนี้ มีไหลลงบ่ออยู่นิดหน่อย ไปดูทางนู้นหน่อย เดินดูรอบสระเลย ขึ้นรอบเนี่ยลื่น ตกมาให้ สุ่มให้เสี่ยงเลยอยากตกก็ตกเลยฝน หน้านี้อยากตกก็ตกเลย โล่งแล้วนะตกชั่วโมงหนึ่งผ่านไป โล่งเลย โอ้น้ำเต็มเลย ฝนไหลลงไป อ๋อตรงนี้ยังไม่ได้ขุดร่องน้ำเลยนี่วะ โอ้โหงูตัวเบลอเลย งูตัวเริ่มเลย งูตัวใหญ่มาก